สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับสู่ช่อง Mantation นะ วันนี้เรากลับมาอยู่แบบของ Metal Build นะครับผม ก็ตัวนี้จะเป็นตัวที่สองของค่าย Zero Gravity นะครับผม ที่ที่เป็นโลโก้อย่างนี้นะ มันเป็นโลโก้จากตัวของ ตัวแรกที่เคยออกมา มันชื่อว่า เอ่อถ้าผมผมจำผิดนะ ชื่อว่า Just นะครับผม เป็นรูปแบบของ เอ่องานประกอบ งานประกอบ มัน มันเป็นตัวที่เท่ออกมาเท่มากเลยนะเลยนะ เลยมากๆเลยนะ ราคาจะอยู่ที่ สองพัน กว่านะครับ สองพัน กว่า ใครที่ยังไม่มีผมบอกผมบอกเลยว่าให้นำให้ไปซื้อนะคะ ซื้อนะ เพราะว่า ด้วยราคา สองพัน แล้วด้วยข้อต่อที่เป็นเหล็กอะครับ แล้วรายละเอียดอะไรต่างๆ นี่คือแบบโคตรโคตรดีเลยนะ ใครที่ไม่ซื้อนี่ถือว่าพลาดมากเลยนะ ผมคิดว่าช่วงนี้ก็ยังพอหาได้นะ ถ้าประกาศตามหาในพวกเพจ Facebook อะไรประมาณนี้ คิดว่าน่าจะหาได้นะครับ แต่ว่าตัวนี้เป็นตัวเพิ่งออกมาใหม่สดๆร้อนๆของผมเลย มันอันนี้เป็นล็อกที่สองนะครับพอดีว่าล็อกแรกเกิดปัญหานิดหน่อยผมก็เลยไม่ได้ ผมก็เลยให้เขาเลื่อนไปอยู่ล็อกสองนะ ก็เลยมาช้านิดนึง แต่ก็ดีกว่าไม่มาเนาะ ตัวนี้เป็นตัวของ Nezha นะ ผมบอกเลยเหมือน Nezha ทุกอย่างเลย อาวุธนี่ทวนของ Nezha เลย มีกรงล้อ ไฟผ้า ผ้าคลุมผ้าแพรทุกอย่างผมเรียกว่าอะไรไม่รู้นะ แล้วก็มีเหมือนกับคล้ายๆ funnel ด้วยนะ ซึ่งราคาตอนที่ผม pre-order นะ pre-order จะอยู่ที่ สี่พันสี่ร้อย ครับ แต่คิดว่าหน้าร้านน่าจะอยู่ที่ สี่พันเจ็ดร้อย สี่พันแปดร้อย ก็ก็เกือบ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 ไป ห้าพัน แล้วแหละ ผมคิดว่าที่มันแพงนะเพราะเป็น Metal Build นะ แต่ก็แอบเสียดายราคาค่อนข้างจะสูงพอสมควรเลย สูงพอสมควรเลย ตัวต่อไปนั้นยังไม่รู้ว่าเป็นตัวอะไร ผมคิดว่าออก Nezha มาแล้วน่าจะเป็นตัวอีกตัวนึงก็ได้เป็นตัวของมังกรเนาะคิดว่านะ คิดว่าเพราะเพราะว่ามันมี Nezha มาแล้ว แต่ไม่รู้ว่ามันจะทำออกมาหรือเปล่านะ โอเคของบุกนิดหน่อยก็เป็นปกติครับผมนะ ของค่ายจีนนะครับ แต่ว่าไม่ใช่โมจีนไม่ใช่ไม่ใช่ของก๊อปนะครับ แต่เป็นเป็นของจีนโดยเฉพาะ ตัวนี้เป็น Metal Build เนาะนี่ ให้ดูด้านหลัง เห็นไหม ผมต้องซูมใกล้ๆนะครับซูมใกล้ๆก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวจะซูมใกล้ๆดู ซูมใกล้ๆดูแล้วกันนะ นี่ เท่มากเลยนะ ผมบอกเลยเท่มากเลย มีใครเนี่ยกงล้อกงล้อไฟ นี่เวลากลางปีกนี่คือแบบกว้างมากๆเลยนะ ถ้าจะใช้พื้นที่โชว์นี่ก็ต้องใช้พื้นที่พอสมควรเลย ใครที่จะซื้อนะ ตัวนี้เป็นแบบเปิดกล่องง่ายๆครับ เป็นแบบเปิดกล่องโชว์อย่างนี้เลยนะนี่ โอ้มีคู่มือเดี๋ยวก่อน เดี๋ยวผมเปิดกล่องเช็คดูนะครับว่าของครบไหม อ่ะ นี่เวลาเปิดกล่องก็เป็นแบบนี้เนาะนี่ เวลา action ท่านี่ไงสวยงามมากเลยนะ เท่มากเลยผมบอกเลย ครับส่วนใครอยากได้ผมคิดว่าน่าน่ายังมีของมีคนปล่อยอยู่แหละครับผม คิดว่ายังมีคนปล่อยอยู่แหละ เดี๋ยวผมขออนุญาตเอา ชิ้นส่วนของทั้งหมดออกมาให้ดูดีกว่านะ ว่ามันมีอะไรบ้างผมยังไม่แกะนะผมยังไม่แกะผมยังไม่แกะ ผมยังไม่แกะ มีทั้งหมดสามไอ้สี่ชิ้นนะถ้าจำไม่ผิด ผมเช็คดูยังผมยังไม่แกะสติ๊กเกอร์นะ อ่ามีผ้าแพรด้วย นี่ โอเค ขออนุญาตวางกล่องข้างนอกแล้วกันนะครับ อันนี้เป็นผ้าแพรของมันนะนี่ เป็นสองชั้นค่อนข้างจะยาวนะเอาไว้มันมันดัดได้ครับเพราะข้างในมันมีลวดนะ ผ้าแพรสวยงามมากเป็นสีทองแดง ค่อนข้างจะยาวพอสมควรเลย โอเค ดูนี่ก่อนอันนี้เป็นฐานนะ ฐานก็เหมือนนี่เลยของซีของตัวเก่าเลย อันนี้เป็นฐานคล้ายๆกับเหมือนตัวเก่าเลยแต่ว่าตัวเก่าจะเป็นสีเขียวเรื่อง ใสๆนะอันนี้เป็นเอ่อ action ถ้วยถ้วยช่วยนะครับผมนะ นี่ ต่อมา เป็น อาวุธด้านหลังครับเป็นเหมือนกระโปรงนะ มีเอฟเฟกต์ผมเป็นไฟ หนีกงล้อกงล้อไฟตรงเท้านะครับอันนี้ใส่ backpack ด้านหลังแน่นอนอันนี้เป็น บนหัวครับเวลา โกรธอะไรประมาณนี้นะคู่กับอันนี้ ส่วนอันนี้ไม่แน่ใจนะครับ ต่อมาเป็นตัวนะ นี่ ตัวมันไม่ใหญ่มาครับมัน สเกลมันจะเหมือนตัวเก่าเลยนะ มีมือให้หนึ่งสองสามสี่ห้าหก หกหกอันนะครับสามคู่ อันนี้โทนของมันนะอันนี้ตัว นี่ เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวผมขออนุญาตตอนผมขออนุญาตแกะมาก่อนแล้วลองลงบ้านแล้วก็เดี๋ยวว่ามารีวิวให้ดูนะครับ อันนี้เป็นฟันเนลเนาะสวยงามมากเลยนะ ผมชอบมากเลย ชอบมากเลย ดูด้านหลัง ด้านหลังก็ละเอียดนะ ละเอียดใช้ได้เลยนะ โอเคเนาะ เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวผมขออนุญาตประกอบสักครู่หนึ่งแล้วเดี๋ยวกลับมานะ สักครู่เดียวนะครับ เออผมลืม เดี๋ยวดูคู่มือ แฟบ นี่ครับคู่มือของมัน คู่มือมันก็บอกเอ่อ การขยับเฉยๆนะ ว่าขยับตรงไหนอะไรยังไงนะ อันนี้จุดขยับต่างๆว่าอันนี้ขยับได้ไหมขยับได้ไหม เปลี่ยนมือใส่ฟันเนลอะไรประมาณนี้นะไม่รู้ว่ามันเรียกว่าอะไรนะ อ๋อนี่ใส่ดาบใส่ดาบได้นะ อืม เอามีหน้าหลังด้วยนะ นี่หน้าหนึ่งนะครับถอดผม ถอดนู่นถอดนี่ถอดนั่น ถอดเยอะเลยนะ สวยงามมากเลย อ๋ออันนี้เอาไปใส่ฟันเนลครับ ไม่ชอบเรียกฟันเนล ประมาณนี้นะโดยรวมมามีประมาณนี้นะ ยังไงมารอดูกันว่าเป็นยังไงแล้วกันเนาะ โอเคผมเดี๋ยวกลับมาสักครู่เดียวนะครับ
Check the mic and make sure it sound right, boy.
It sound right, boy.
It sound right, boy.
โอเคกลับมาแล้วนะครับผมนะ เดี๋ยวว่าผมไปถ่าย action ท่ามาจะท่าโคตรลำบากลำบนเลยครับผมบอกเลย พลาสติกแม่งแหลมเกิน ใครใครที่ ต่อก็ระวังด้วยนะพลาสติก ทุกมุมเลยครับแหลมมากตัวนี้ผมโดนทิ่มไม่รู้ไม่รู้เท่าไหร่ครับ เจ็บมากเลยแต่ช้าแล้ว นะครับผมส่วนผ้าแพรผมไม่รู้จะพันยังไงดีนะ ก็เลยพันมั่วๆไปนะนี่ แต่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 ดูแล้วมันก็ดูเท่นะ ไม่ใช่ไม่เท่นะ มันก็ดูเท่ครับผมนะ โอเคเนาะ โอเค เดี๋ยวผมขออนุญาตอธิบายกันทีละจุดทีละจุดเลยกันเลยกันเลยก่อนเลยแล้วกันนะ ก็จะมีตัวของ backpack ด้านหลังนะครับ ขออนุญาต รีวิวสักอันหนึ่งเนาะ funnel นะ funnel คล้ายๆ funnel แหละ นี่ อันนี้นะครับก็สามารถกางได้เนาะ ตอนแรกมันจะมาอย่างนี้ใช่ไหม ตอนแรกมันจะมาอย่างนี้ นี่ ก็ค่อนข้างจะใหญ่นะ ก็สามารถตั้งอย่างนี้ได้นะครับ ตั้งอย่างนี้ได้นะ ตั้งไว้โล่กันอะไรประมาณนี้ ก็สามารถหุบออกมาได้เนาะ อย่างนี้ แล้วก็ตรงนี้จะสามารถ ดันเข้ามาได้นะ อุ้ย เดี๋ยวโทษทีครับพอดีมือแขนผมเจ็บอยู่ กันเข้ามาได้ นี่ มันคล้ายๆ funnel เนาะ funnel funnel สวยงามนะ ผมว่าผมว่ามันสวยดีนะ สวยดีสวยมากเลย มันมีทั้งหมดหกอันนะครับผมนะ ใส่ข้างละสามนะ โอเค ขออนุญาต หยิบเจ้าตัวหุ่นมาก่อน ก็เดี๋ยวขออนุญาตถอดผ้าแพรออกก่อนแล้วกัน พอดีว่าผ้าแพรผมไม่รู้จะเอาไว้ไหนนะ ไม่รู้จะพันยังไงมากกว่า อุ้ยระวัง โอเค ต่อมามาดูที่ทวนกันก่อนแล้วกัน ทวนค่อนข้างจะโอเคนะ ทวนไม่ใช่เหล็กนะครับ มันเป็นพลาสติกหมดเลย เป็นพลาสติกหมดเลย พลาสติกหมดเลยนะ สีทองสวยนะ ตรงนี้ก็แหลมนะ นี้ก็แหลมนะ พูดง่ายๆแหลมทั้งหมดเลยอะ ผมโดนทิ่มจนหลายรอบแล้ว โอ้สวยงามนะ ผมว่ามันสวยดีนะ ไม่ได้สวยแบบสวยแบบอู้ขนาดนั้น แต่มันก็ดูสวยอะครับ ทำสีเหมือนเป็นสีหมองเมทัลดิวนะ ตัวนี้มันมันมีเมทัลบิวเป็นหลักครับ ข้อต่อหลักๆมันเป็นหลัก ข้อไอ้ข้อต่อหลักข้อต่อหลักๆมันเป็นเหล็กครับ ส่วนใหญ่ แล้วก็แล้วก็เสริมด้วยพลาสติกเท่านั้นเองนะ ตรงนี้ก็ อ๋อ ลืมไปว่า อืม พอดีว่าตรงนี้ผมทำเข่าไอ้หอกมันตกพื้นนะ มันก็เลยทู่ แต่ไม่เป็นไร นะครับผมต่อมาเป็นส่วนของ แบ็คแพ็คด้านหลังแล้วกันนะ ขออนุญาตถอดก่อน มันแน่นจัง อ่ะโอเคออกแล้ว backpack ค่อนข้างจะ ใหญ่เห็นไหม ขออนุญาตถอดพวกนี้ออกก่อนแล้วกัน เพื่อความ ไม่เกะกะและก็ไม่ทิ่มมือผมด้วย โอเค โทษทีครับ เห็นเนาะเห็นเนาะ นี่ครับมันจะค่อนข้างจะใหญ่มากเลยนะ ค่อนข้างจะใหญ่มากเลยตรงนี้จะสามารถเลื่อนขึ้นได้นะครับ เห็นสามอันนี้ไหม สามารถปรับ ได้นะครับว่าเราจะอยู่ตรงไหน อยู่ข้างบนสุดหรือตรงกลางสุดอะไรตรงนี้สามารถปรับได้ครับด้านนี้ก็เหมือนกันนะสามารถปรับได้เช่นเดียวกัน แต่มันอาจจะแบบ ฝืดๆแข็งๆนะครับผมนะ โอ้ยเหนื่อย นี่นะ มันฝืดจังวะ อืมแปลกๆ อืม เอ้ยเอ้ยแข็งมากเลยตรงนี้ฝืดๆแล้วผมขออนุญาตแล้วกันนะ แล้วก็เจ้าตัวของ ของมันจะสามารถขยับกลไกได้นะครับ ตรงนี้ก็มีตรงนึงนะ ที่สามารถบิดได้ แล้วก็ตรงนี้ด้วย บิดซ้ายขวาได้ขึ้นลงได้ คือข้อต่อมันเยอะมากครับ ทั้งขึ้นลงซ้ายขวา แล้วก็ตรงนี้สามารถงอได้นะ เห็นไหมฮะ งอเล็กๆหน่อยๆได้ครับตรงนี้เป็นแกนเสียบด้านหลัง นะครับ แล้วก็ตรงของผ้า ผ้าคลุมด้านหลังเนาะ ก็ตรงนี้ สามารถขยับได้นะตรงนี้เป็นอีกแกนหนึ่งตรงนี้ก็เป็นอีกแกนหนึ่งตรงนี้ก็เป็นอีกแกนหนึ่ง นะครับ นี่ ขึ้นลงบิดซ้ายขวานิดๆหน่อยๆครับ เท่านี้นะเท่านี้นะ โอเคต่อมาดูที่ตัวดีกว่า หนึ่งนะครับ ขออนุญาต แกะออกจากฐานก่อน อืม โอเค นี่คือตัวของมันเดอร์ พอดีอุปกรณ์เยอะนะครับต้องขออภัยด้วยอาจจะภาพอาจจะแบบเบลอๆนี่ อืม การขยับขึ้นลงได้ปกติครับ แขน ข้อมือมีข้อมือด้วยแล้วก็ ตรง ข้อศอกเดี๋ยวนะ ติดอะไรวะ อ่าข้อศอก ทดสุดเลย สุดเลยไหม แล้วก็ตรงเอ่อตรงหัวไหล่เนาะ ตรงหัวไหล่ ก็จะมีลูกเล่นเพิ่มก็จะมีลูกเล่นแบบง้างขึ้นมากยิ่งขึ้นนะครับ แค่นั้น ที่สามารถกางได้นะแล้วก็ตรงตรงนี้ครับตรงปลอกแขนของมัน อันนี้นะ อันนี้นะครับมันต้องมันต้องใช้มืออย่างเงี้ย มันจะมีด้ามจับของ ดาบอยู่เห็นไหม สีขาวๆมันเอาไว้ใส่กับ ตรงตรงนี้ครับนี่ แต่ผมขออนุญาตไม่หยิบออกมานะเพราะว่ามันค่อนข้างจะ ยุ่งยากพอสมควรเลย และอาจจะทำให้ชิ้นส่วนหักได้นะเพราะว่าบางที่มัน มันเป็นพลาสติกครับบางบางบางมันเป็นพลาสติกอะแล้วมันดูแบบ มันไม่ค่อยแข็งแรงอะผมผมกลัวหักจริงๆนะ จริงกลัวหักจริง แล้วก็หน้าขึ้นลงได้เนาะ บิดซ้ายขวาได้ ขึ้นลงซ้ายขวาได้ ลำตัว ก็ได้เยอะอยู่นะได้เยอะอยู่ ลำตัวได้เยอะอยู่ บิดซ้ายขวาได้นะครับ แล้วก็ตรงกระโปรงสามารถขึ้นลงได้ สามารถอุ้ย ชิ้นส่วนหลุด งานเข้าแล้วแบบนึง อ่าประกอบเข้าไปได้ครับมันให้ชิ้นส่วนหลุด นี่ ตกใจสิผมก็ตกใจเหมือนกันนะครับ ก็สามารถขึ้นลงได้นะแล้วก็ตรง ตรงเอวจะสามารถยืดออกมาได้เห็นไหมเห็นแกนนี้ไหม คือมันสามารถหุบเข้าไปข้างในได้ครับเนี่ย เพื่อล็อก เพื่อล็อกของมันแต่ถ้าเราแบบอยากอ้าขามากขึ้นอะไรประมาณนี้ครับ เนี่ยท่านี้ เราก็แค่กางให้มันดูแบบ ให้มันมากยิ่งขึ้นเพื่อตรงนี้ไม่ได้ไม่ขูดกันนะ เท่านั้นเองนะครับ แล้วก็ตรงของขาเนาะ ของขาก็อันนึงนะครับ ผมต้องอันนี้ก่อน โอเค ขาก็สามารถหักงอได้ค่อนข้างจะ เยอะอยู่นะ แป๊บนึงนะครับนี่ จงไว้ มันค่อนข้างจะเฟิดมากเลยผมบอกเลย นี่ เฟิดมากๆเลยนะผมบอกเลยตัวเนี้ย อืม นะครับผมปลายเท้าก็ ขึ้นลงได้นิดหน่อยนะครับบิดซ้ายขวาได้เนาะ บิดซ้ายขวาได้นะครับ ขึ้นลงได้นิดนิดหน่อยนะปลายเท้า แค่นี้เอง แล้วก็บิดซ้ายขวาได้ นิดนึง เพราะว่ามันติดตรงนี้ครับ ข้อเสียเลยนะข้อเสียเลย แล้วก็มันจะมีตัวของนี่ ไอ้ตรงเขาเรียกว่าอะไรอะวงล้อเนาะเท้านะมันเอาไว้ใส่แกนของเท้าเห็นไหมมันจะมี รูอยู่ เห็นไหม นะครับแล้วก็แค่เสียบตรงนี้ใส่รู แต่มันมัน มันเสียบไม่ค่อยเข้านะ คือมันต้องเสียดสีกันก่อนนะครับ ถึงมันจะเข้าล็อก มันใส่ไม่ได้สุดนะ ผมใส่แล้วสุดแค่นี้เอง ไม่รู้ว่าคนอื่นเป็นป่ะนะ เนี่ยครับ มันก็เหมือนเวลาเราอยู่กรงล้ออะไรประมาณเนี้ยเนาะ ต่อมาเป็นเอ่อตัวของทรงผมนะ แป๊บนึงผมขอหยิบก่อน อุ้ย ทรงผมไฟกับ หน้ากากไฟ อันนี้ ผมมันก็คือเราเราต้องถอดตรงนี้ครับหน้ากาก เราต้องถอดตรงหน้ากากข้างหน้า แล้วก็ แล้วก็ตรงนี้นะด้านหลังอันบนนะครับไม่ใช่อันล่างนะ อันกลางอันกลางอันกลางอะไร ทุบออกแล้ว เวลาใส่อันนี้นะครับ เวลาใส่อันนี้เนาะเห็นนะมันจะมีรูอยู่ เห็นไหมอ่านั่นแหละรูนั่นนะครับแล้วก็เสียบไปเลย แต่อย่าฝืนมันเกินไปถ้าฝืนแล้วมันไม่ได้เราอย่าฝืนนะครับ อืม มันจะเข้าล็อกมาเลย แล้วส่วนอันนี้ เราก็ต้องเสียบด้านหน้าเนาะ ที่จะถอดมาเห็นไหม มันจะมีแกนนี้อยู่ ขออนุญาตแป๊บนึง นี่ครับพอใส่แล้วมันจะเป็นแบบนี้ อ่าเท่ไหมเท่ แต่มันค่อนข้างจะเกะกะด้านข้างนะ เวลาจัดท่าอาจจะลำบากนิดนึงนะครับผมบอกเลย จัดท่าอาจจะลำบากนะ หมดแล้วมั้งน่าน่าน่าจะหมดแล้วนะแล้วก็ผ้าแพรไม่รู้จะพันยังไงเดี๋ยวผมบอกเลย ผมสรรหาพันไม่ได้ไม่รู้จะพันยังไงนะครับคิดไม่ออก อืมหมดจังหวะ หมดแล้วครับหมดแล้วหมดแล้วนะครับ ก็มีประมาณนี้นะกับเจ้าตัวของ อะไร Boss Blade Boss Blade ก็นาจาแหละครับผมนะ นาจา คอยโดยรวมก็ผมบอกว่ามันถามว่า สี่พัน บาทถือว่า คุ้มไหม สำหรับผมแล้ว ไม่ค่อยนะ ขนาดตัวมันก็ธรรมดาครับไม่เหมือน สี่พัน บาทมันมันไม่เหมือนเจ้าตัวของ เอ่อค่ายไอเนี่ยอะไรอะ อะไรมอเตอร์นิวเคลียร์ครับที่ผมรีวิวไป N M N Q ศูนย์ หนึ่ง กับ ศูนย์ สอง ครับราคา สี่พัน บาทนะแต่ตอนนี้ราคาเป็น ห้าพัน บาทละ ห้าพัน กว่าบาทละ ตอนนั้น สี่พัน กว่าบาทเนี่ยได้ตัวเหมือนกันขนาดเท่ากันแต่ขนาดนี้เล็กกว่านะครับขนาดนี้มันขนาดหนึ่งต่อร้อยเนาะ หนึ่งต่อร้อยได้ประมาณประมาณหนึ่งต่อร้อยครับขนาดเล็กกว่านะ แถม รู้สึกไม่ค่อยโอเคสักเท่าไหร่ในราคา สี่พัน บาทนะ แต่ถามว่ามีตัวต่อไปไหมมีเอาอีกไหมผมก็เอาครับผมนะ เพราะผมชอบนะครับชอบ มันดูเท่ดีนะเท่เรื่องราคาโอเคครับ บางทีอาจจะแพงอาจจะถูกก็แล้วแต่กันไปนะ แต่อันไหนผมพอรับได้ผมก็โอเคครับ ตัวนี้แต่ตรงนี้ก็โอเครับได้พอรับได้พอรับได้ นะ เดี๋ยวรอดูตัวต่อไปว่าตัวต่อไปนั้น ของค่ายเอ่อ Zero Gravity นั้นจะเป็นตัวอะไรนั้น ต้องรอติดตามชม แต่ผมคิดว่าน่าเป็นตัวของมังกรไม่รู้จำจำชื่อไม่ได้ว่ามันชื่ออะไรนะ ก็หวังว่าตัวต่อไปขอให้เป็นแบบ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 ประกอบดีกว่านะผมชอบแบบประกอบมากกว่านะเนี่ยดูดิ เอาไปก่อน ผมชอบแบบประกอบมากกว่านะมันดูโอเคมากกว่านะทำได้สีทำสีแบบตามใจได้นะแต่นี่มันสีแบบบังคับเลยก็จะรู้สึกเสียดายนิดๆหน่อยๆนะครับ แต่ก็ไม่เป็นไร ก็ ข้อเสียก็พลาสติกครับค่อนข้างค่อนข้างจะแหลม แหลมทุกจุดเลยแหละแทบแทบทุกจุดเลย ใครที่มือมีมือมีเด็กหรืออะไรเนี่ยระวังนะครับทิ่มมือได้นะ แล้ว แล้วก็เรื่องราคาค่อนข้างจะสูงพอสมควรเลยในในราคานี้นะครับ เจ้าตัวนี้ด้วยเนาะราคาจะสูง ข้อดีก็เท่ลูกเล่นเยอะอะไรประมาณนี้นะ ข้อต่อโอเคแน่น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 เลย นะครับ แค่นี้เอง ก็ไม่มีอะไรแล้วเนาะ ก็เดี๋ยวสุดท้ายก็ดู action ที่ผมถ่ายไว้สัก สองสามท่านะถ้าผมจำผิดนะแล้วเดี๋ยวผมจะถ่ายรูปปกติไว้ด้วย ไปดูใน ไอ จี ผมได้ ไอ จี เพจ เออ ไอ จี ได้แหละ นะครับ นะครับอีกแค่ คำพูดนะครับเยอะแล้ววันนี้ ก็เดี๋ยวตัวต่อไปนั้นจะเป็นตัวของ Wolf นะครับเป็นของ ค่ายจำชื่อค่ายไม่ได้เป็นตัวหมาป่าครับผมนะ เป็นสกุลสาวนะครับ ก็เดี๋ยวรอชมกันได้เลย ว่า ดีไหมแต่ส่วนใหญ่แต่ผมที่ผมไม่มาว่าดีหมดเลยนะ แต่แต่ว่าต้องรอดูว่าผมต่อแล้วมันดีไหมนะ อาจจะมีทำสีบ้างนิดๆหน่อยๆนะครับ โอเคเนาะก็ไม่มีอะไรแล้วคลิปนี้ก็ ก็ถ้าผมชื่อผู้เอ้ยถ้าผม ชื่อ ชื่อของตัวตัวของหุ่นนี้ผิดก็ต้องขออภัยด้วยแล้วกันนะติดติดกันได้ไม่ว่าครับผมจะได้ปรับปรุงแก้ไข ก็คำว่านะครับนะครับเนี่ยเอ่อผมพยายามพยายามแล้วนะ แต่มันติดปากติดเป็นนิสัยจริงๆนะไม่รู้มันเพราะอะไรก็พยายามแก้อยู่ ก็ยังไงก็ ติดตามชมกันได้แล้วกันนะตัวตัวใหม่ๆก็คลิปนี้ก็จบไปแล้วนะครับ ไปเจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วกัน อย่าลืมดูแลสุขภาพนะด้วยนะครับโควิดก็ยังระบาดอยู่เช่นเคย นะครับส่วนคนคนนั้นก็ยังอยู่เหมือนเคย เออ โอเคผมมาเจอกันใหม่คลิปหน้า คลิปนี้ก็ลาไปก่อนสวัสดีครับบ๊ายบายช่วงท้ายก็เหมือนเดิมครับไอชั่นท่าสองท่านะ